สามีแขกนะคะป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสามนะคะทำให้เราตอนนั้นนะคะต้องออกมาดูแลครอบครัวดูแลสามีนะ แขกก็มองหาอาชีพมองหาอาหารเสริมที่จะมาดูแล ให้ เสาหลักนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นวันนั้นนะคะแขกมีน้องเขาเอายูมิโกมาให้แขกหนึ่งซองพร้อมบัวชัว แขก อ่า เอายูมิโกมาแล้วก็อ่านบัวชัวนะคะรู้ว่าอ่า search ดูนะคะ ว่าบริษัทยูมีพลัสนะคะ
นะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะไดมอนด์พงษ์ลัดดา กลิ่นกลางนะคะ อดีตนะคะเป็นสาวโรงงาน ทำงานโรงงานมา ยี่สิบ ปีนะคะงานโรงงานนะคะก็ได้แต่เลี้ยงชีวิตนะคะเพราะว่า รายได้ไม่พอกับรายจ่าย แขกนะคะเป็นลูกกำพร้านะคะซึ่งนะคะต้องดูแลแม่แล้วก็น้องแล้วก็ครอบครัวนะคะ แขกทำงานโรงงาน ยี่สิบ ปีต้องทำ overtime วันหนึ่ง สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมง ภายใน ยี่สิบ ปีนะคะ ทำให้แขกไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยนะคะ จนตัวเองนะคะต้องป่วยนะคะ ป่วยเป็น ภูมิแพ้หนักมากเป็นไมเกรนต้องฉีดเข้าเส้นเลยนะคะฉีดมอร์ฟีนเข้าเส้นนะคะทำให้แขกนะคะ ไปทำงานคือขาดงานบ่อยนะคะ ตัดสินใจลาออกจากงาน นะคะมีเงินกองทุนมาก้อนหนึ่งนะคะก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แถมติดลบอีกนะคะเมื่อปลายปี หกสิบ นะคะสามีแขกนะคะป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสามนะคะทำให้เราตอนนั้นนะคะต้องออกมาดูแลครอบครัวดูแลสามีนะ แขกก็มองหาอาชีพมองหาอาหารเสริมที่จะมาดูแล ให้ เสาหลักนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นวันนั้นนะคะแขกมีน้องเขาเอายูมิโกมาให้แขกหนึ่งซองพร้อมบัวชัว แขก อ่า เอายูมิโกมาแล้วก็อ่านบัวชัวนะคะรู้ว่าอ่า search ดูนะคะ ว่าบริษัทยูมีพลัสนะคะแขกมองเห็นอะไรคะ มองเห็นอาชีพ มองเห็นตัวที่จะช่วยเพราะยูมิโกมันเป็นอาหารเสริมที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ จากธรรมชาตินะคะทำให้แขกตัดสินใจเข้าไปที่บริษัทยูมีพลัสนะคะซึ่งตอนนั้นตั้งอยู่ที่อิมพีเรียลลาดพร้าวแขกไปเจอผู้ป่วยมากมายเลยนะคะแล้วผู้ประสบความสำเร็จนะคะทำให้แขกนะคะไม่ลังเลนะคะตัดสินใจนะคะ เข้าไปที่ center นะคะแล้วดู center มาดามออลลี่นะคะ แขกตัดสินใจวันนั้นนะคะมีเงินค่ากับข้าวนะคะ ซื้อยูมิโกมาหนึ่งชุดสี่ร้อยเออสี่พันห้าร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็เอามาดื่มนะคะแล้วพร้อมกับ ตัดสินใจนะคะ สำเร็จเด็ดขาดกับบริษัทยูมีพลัสทั้งๆที่ไม่มีเงินนะคะหาเงินมาปิด วี ไอ พี นะคะห้าหมื่นบาทนะคะภายในห้าวันนะคะแล้วก็ลงมือทำธุรกิจกับบริษัทเพราะว่าเมื่อก่อนแขกนะคะไม่มีเวลาโดนล็อกเวลานะคะทำงาน กลับบ้านก็ไม่ได้กลับนะคะ ทำให้แขกนะคะรู้ว่าเวลามันมีค่ามากนะคะฉะนั้นบริษัทยูมีพลัสนะคะตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตแขกนะเพราะแขกประสบความสำเร็จเป็น diamond ที่บริษัทยูมีพลัสสามารถทำให้แขกมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าบริษัทของเรานะคะมีสินค้าดูแลชีวิตมีธุรกิจสร้างชีวิตนะคะฉะนั้นพวกคุณไม่ต้องลังเลเลยนะคะขนาดตัวแขกเองที่ล้มเหลวหน่อมแนมนะคะอ่อนแอ นะคะแล้วแต่วันนี้นะคะเราสามารถดูแลครอบครัวได้เพราะฉะนั้นทุกท่านนะคะ ลงมือทำที่บริษัทยูมีพลัสทุกท่านสำเร็จแน่นอนสวัสดีค่ะ
ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับนะครับผ่านไปนะครับท่านไดมอนด์ผู้นำจากภาคอีสานนะครับท่านไดมอนด์พงษ์ลัดดา กลิ่นกลางครับ